ส่งงานครับ City GM2 นะฮะ คันนี้เข้ามาจัด remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมันโซฮอล์95 นะครับ แล้วก็ปิดโค้ด P0420 ด้วยนะฮะ โค้ด catalytic นะครับ ก็ปิดถาวรนะฮะ ไม่ขึ้นกวนใจแน่นอนนะครับ แล้วก็คันนี้ ล้อ 17 ท่อซิ่งนะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะครับ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF ไวแบนตัวจากส่วนผสมน้ำมันแก่อากาศนะครับ ใส่เบนซินใส่แก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ speed test นะฮะ เปิดไอเกียร์ดี โหลดจริงทุกอย่างนะครับ City GM2 นะฮะ น้ำมันโซฮอล์95 นะครับ ล้อ 17 ท่อซิ่งนะครับ ไปตามเลขเลย ล้อ 17 นะจ๊ะ โอเค ส่งงานครับ ขอบคุณครับ